ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบการ์ดเป็นระบบที่อยู่คู่กับ Tree of Savior มาทุกเวอร์ชันนะครับ ระบบการ์ดสำหรับเวอร์ชัน mobile นั้นสามารถใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล1เลย แต่ว่าการจะอัปเกรดการ์ดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่จบ EP 3 หรือตั้งแต่เลเวล30 ขึ้นไป เดี๋ยวไกด์นี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องเกี่ยวกับระบบการ์ดทั้งหมดของ Tree of Savior Mobile กันครับ
คลิปวิดีโอวันนี้สนับสนุนโดย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ เป็นโปรแกรมจำลองในการเล่นเกม Android ผ่านมือถือที่ทั้งเร็วและแรงแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ ผมเคยโหลดใช้เล่นเกมมือถือหลายเกมเลยแหละนะฮะ ถึงแม้ว่า Tree of Savior Mobile เนี่ยจะเป็นเกมที่มี PC Client ของตัวเองก็ตามแต่ แต่สำหรับบางคนนะครับ อาจจะสะดวกเล่นผ่าน Client ที่เป็น ตัวจำลองการเล่นเนาะ ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ทั้งเสถียรแล้วก็แรงที่สุดนะครับ ให้ frame rate นิ่ง ๆ เลยนะฮะ บอกเลยว่าเล่น Tree of Savior Mobile ได้อย่าง เร็วแรงแน่นอนนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่คลิปวันที่ 19 แล้วนะฮะ เกี่ยวกับ 30 วัน Tree of Savior Mobile นะครับ ที่คุณนั่งดูอยู่อาจจะดูวันละ 1 วัน1คลิป 2 คลิป 3 คลิป หรือกี่คลิปก็ตามแต่ แต่ว่า ผมใช้เวลาหลายวันในการทำคลิปนี้นะครับอ่ะว่าไปนั่น เดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบการ์ดของเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ ระบบการ์ดเกมนี้เข้ายังไง วิธีเข้าคือเริ่มตั้งแต่ที่หน้าของสวมใส่นะครับ แล้วไปที่หน้าเมนูแท็บการ์ดข้างบนนี้เลยข้างๆกับ costume เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของระบบการ์ดของเกมนี้นะครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีช่องใส่การ์ดแค่ 3 ใบนะครับสำหรับผู้เล่นทุกคน ซึ่ง 3 ใบนี้สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับ แล้วตั้งแต่ช่องที่ 4 5 6 เนี่ย เราจะต้องหาไอเทมมาเพื่อปลดล็อกช่องใส่การ์ดนั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ไม่ใช่ไอเทม cash สามารถฟาร์มหาได้ในเกมนั่นเอง ดังนั้นขอแค่คุณขยันมากพอครับ ทุกคนก็สามารถมีการ์ดใส่ได้ครบทั้ง 6 ช่องเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้การ์ดเราจะหาได้จากไหนนะครับ การ์ดมีวิธีหาหลักๆเนี่ยมีอยู่ 2 วิธีหลักๆเลยนะครับ ก็คือ 1 จากการล่าบอส field ครับ สมมติว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมิโนทอร์นะฮะเป็นบอส field ของ map นี้ เวลาที่เราตีบอสตัวนี้ตายได้กล่องบอสมาเนี่ยนะครับ อย่าลืมดูไกด์การตีบอส field นะจ๊ะ ก็จะมีโอกาส drop การ์ดบอสนั่นเองนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ quest ป้ายนั่นเองที่อยู่ข้างๆกับเสา วาร์ปนะฮะ ก็จะมีภารกิจที่ให้ตีมอน 30 ตัว 600 ตัว 1,000 ตัวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราเคลียร์ quest ป้ายได้เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้เปิดกล่องลุ้นรับการ์ดบอสประจำ map นั้นๆ เช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่คือ 2 วิธีหลักๆ ในการหาการ์ดของบอสนะครับ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ dungeon รายวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ดันหิน skill นะครับ ออกเป็นบอสแย้เขียวตัวนี้ออกมาถูกไหมถ้าเราตี ดันหิน skill นี้ผ่าน ก็จะมีโอกาส drop การ์ดบอสตัวนี้เหมือนกันครับนี่ นั่นทำให้บอสบางตัวเนี่ยหาง่ายกว่าตัวอื่น เพราะว่ามีช่องทางการหามากกว่า 2 วิธีแรกถูกไหมบอสบางตัวอาจจะไปโผล่อยู่ในดันกุญแจ อ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผึ้งเคียวผึ้งเคียวผึ้งเคียว อ่ะตัวเนี้ยผึ้งเคียวเนี่ยหาได้ 4 ที่เลยนะครับ ก็คือดันกุญแจเลเวล50ถูกไหมแล้วก็ไปอยู่ในดันอุปกรณ์เลเวล42 ด้วยนะครับแชท นี่ครับ นี่ครับ ก็อยู่ดันนี้ด้วยเหมือนกัน นี่เห็นไหม drop การ์ดด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ไปฟาร์มที่ quest ป้ายที่ map ก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมีวิธีในการฟาร์มเนี่ยไม่เหมือนกันเลย บางตัวฟาร์มดันรายวันคุ้ม บางตัวฟาร์มดันกุญแจคุ้ม บางตัวไป ฟาร์ม quest ป้ายคุ้มกว่าเนี่ยนะครับอ่ะอย่าง quest ป้ายแบบนี้ครับ ก็จะมีให้เปิดกล่องลุ้นการ์ดไมโททอเหมือนกัน เห็นไหม นี่คือวิธีการได้การ์ดมานะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้การ์ดมาแล้ว วิธีการใส่ก็คือ นี่นะครับ เวลาเราได้การ์ดอะไรมาสมมุติว่าเป็นการ์ดนักติสแดงอันนี้ละกันนะครับ ปุ่มขวาล่างสุดก็คือปุ่มใส่ แค่นี้ก็จะเป็นการใส่สวมใส่เข้าไปแล้วในช่องที่ว่างอยู่นะครับ กดอันนี้ก็ถอดไม่เสียอะไรเลยนะครับ กดใส่กดถอดได้เต็มที่เปลี่ยนการ์ดตามสถานการณ์ที่เจอได้เต็มที่เลยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ การ์ดเนี่ยเราสามารถย่อยได้เพื่อทำให้ได้รับเศษชิ้นส่วน ซึ่งเจ้าเศษชิ้นส่วนนี้ จะเอาไว้เพื่อปลดล็อกการ์ดช่องที่ 5 และช่องที่ 6 นะครับ แล้วก็ 4 ด้วยนะ 4 5 6 นะครับ อันนี้ผมทำปลดล็อกช่องที่ 4 ไปแล้วนะครับ ย่อยการ์ดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยการ์ดสีเขียวนะครับ กรอบสีเขียวอันนี้จะแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ให้การ์ดอื่นกินนะครับ ส่วนการ์ดตั้งแต่กรอบฟ้าขึ้นไปถ้าไม่ใช้ให้ย่อยทันทีนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้ใช้เพื่อปลดล็อกการ์ดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าการ์ดใช้ทำอะไรได้บ้าง ก็คือเอาไว้อัพเลเวลการ์ดนั่นแหละ คุณจะเห็นว่าการ์ดจะมีเลเวลบอกอยู่ที่มุมซ้ายล่างแบบนี้นะครับ เลเวลสูงสุดของการ์ดก็คือเลเวล10 อย่างการ์ดฮาวเบิร์กเนี่ยของผมเนี่ยเลเวล10 แล้วนะครับ บวก damage บอส 6.52% ทำให้ตีบอสแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ หรืออย่างคอรับครับต้นไม้ปีศาจก็จะเป็นบวก damage skill 4.08% ที่เลเวล6 ถ้าเกิดผมอัพดาวมากขึ้นเนี่ย มันก็จะบวกได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวโชว์การอัพดาวนะครับ วิธีการอัพดาวของการ์ดหรืออัพเลเวลนะครับ ก็คือต้องเอามาให้การ์ดใบอื่นกินเช่นอย่างนี้ครับ จะเห็นว่าพอผมใส่ การ์ด rare เขียวเนี่ย โอกาสสำเร็จของผมนิดเดียวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดผมใส่การ์ด rare ฟ้าแบบนี้ จะเห็นว่าโอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นไหม นี่ครับ ใส่การ์ดฟ้า5ใบโอกาสสำเร็จ100 เปอร์ครับ ว่าแล้วก็กดอัปเกรดเลย นี่ครับ อัปเกรดเรียบร้อย จากเดิมตีบอสตี damage skill แรงขึ้น 4 เปอร์ก็ถูกอัปเกรดมาเป็น 4.5% จะเห็นว่าความสามารถของการ์ดนั้นสเกลตามดาวนั่นเองครับ เข้าใจง่ายๆกันแบบนี้แหละนะจ๊ะ เอาละ ทีนี้วิธีการอัพเลเวลการ์ดที่ดีที่สุดคืออะไร วิธีการอัพเลเวลการ์ดที่ดีที่สุดก็คือการใช้การ์ดใบเดิมซ้ำๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ์ดแมงมุมตัวนี้นะครับ Throne River นะครับ ถ้าเกิดผมเอาการ์ดเขียวใบอื่นให้กินเนี่ย โอกาสสำเร็จจะแค่ 15% ต่อ 1 ใบที่เอามาให้กินเนี่ยนะครับ 15 30 45 60 ใส่ 5 ใบยังได้แค่ 75% เองนะครับ แบบนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีในการอัพการ์ด วิธีที่ดีจริงๆก็คือให้กินการ์ดตัวเองครับผมถ้านี่คือการ์ดแมงมุมก็ให้แมงมุมกินการ์ดตัวเองครับ นี่เห็นไหม1ใบครับโอกาสสำเร็จ 100% เต็มเลยนั่นเอง ดังนั้นต่อให้คุณได้การ์ดใบเดิมมาซ้ำๆก็ไม่ใช่ว่าขายทิ้งเหลือแต่ใบเดียว แบบนี้ไม่ถูกนะครับ ยิ่งคุณอยากอัพการ์ดใบนั้นหลายๆดาว การฟาร์มการ์ดใบเดิมซ้ำๆคือวิธีการอัพดาวที่ดีที่สุดครับผม อันนี้1ใบขึ้นไปเลเวล2ครับ แล้วจากเลเวล2ไปเลเวล3ก็จะใช้1ใบเหมือนเดิม ทีนี้พอจากเลเวล3ไปเลเวล4เนี่ยจะต้องใช้2ใบแล้วนะครับ เช่นเดียวกับ4ไป5ก็ใช้อีก2ใบนะครับ อัตราการเติบโตที่ทุกท่านพอมองเห็นเลยก็คือ จากเลเวล1 1กับ2 1เลเวล1กับ2ใช้2ใช้1ใบถูกไหม3กับ4ใช้2ใบ5กับ6ใช้3ใบ7กับ8ใช้4ใบ และเลเวล9อัพขึ้น10จะใช้5ใบ รวมแล้วทั้งสิ้นนะครับ คุณจะต้องฟาร์มการ์ดทั้งสิ้น 25 ใบ เพื่ออัพจาก 1 ดาวไป 10 ดาว โดยการกินตัวเองล้วนๆนั่นเอง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดทีละใบแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากให้กินการ์ดตัวเองซ้ำๆเนี่ย คุณสามารถเลือกปุ่มนี้ได้เลยครับ อัพเลเวลรวดเร็วนะครับ นี่นะฮะ มันจะทำการกินการ์ดซ้ำตัวเอง ทั้งหมดที่มีเท่าที่เป็นไปได้ เพื่ออัพเลเวลให้สูงสุดครับ อย่างนี้ก็คืออัพกดกิน 4 ใบเพื่อขึ้นเลเวล5ได้เลยนะ เนี่ยครับ ตอนนี้การ์ดแมงมุมขึ้นมาเป็น 5 ดาวแล้วเอง และสำหรับการ์ดเขียวนะครับ ที่บางใบที่ความสามารถดีมากๆ แต่ว่าเราไม่อยากไปฟาร์มหาเยอะๆ อย่างเช่น การ์ดต้นไม้อสูร การ์ดต้นไม้อสูรเนี่ยฟาร์มยากมากครับ แต่ความสามารถดี ก็สามารถใช้วิธีที่ผมบอกไปเมื่อครู่ได้ก็คือ ให้กินการ์ดระดับ rare ที่สูงกว่า อย่างเช่น rare ฟ้าหรือ rare ม่วงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ การ์ดเขียวต้นไม้อสูรผมอยากให้กินการ์ดม่วง1ใบ แบบนี้ นี่ครับ แค่ใบเดียวโอกาสสำเร็จก็ 75% เลยนะ นี่ครับ ดังนั้นโอกาสสำเร็จเนี่ย ถ้าเกิดคุณยอมลงทุนใช้การ์ดระดับ rare สูงๆมาให้กินเนี่ย มันก็จะโตได้ไวขึ้น คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มต้นไม้อสูร 25 ใบเพื่อให้ถึงเลเวล 10 นั่นเองนะครับ เมื่อรู้แล้วว่าการอัพเลเวลการ์ดทำยังไงหาการ์ดยังไง คราวนี้เราไปถึงหมวดที่ 3 ครับ อย่างรวบรัดเลยว่า เราใช้การ์ดใบไหนดีล่ะครับ โดยผมจะแนะนำการ์ด 4 ใบที่แนะนำให้ใช้ในช่วงต้นเกมตั้งแต่เลเวล1ถึง80 กันนะครับท่านผู้ชม เริ่มกันที่ใบแรกเลย ใบแรกคือใบนี้ครับผม แย้เขียวหรือว่าเวลนั่นเองนะครับ ความสามารถของมันนั้นเรียบง่ายมากก็คือการบวก status แม่นยำนะครับ ซึ่งบวกเยอะมากนะฮะ อันนี้ 8 ดาวบวก 10 กว่าเปอร์ครับ ถ้าเกิดผมกดอัพดาวล่ะ อ่ะ ขึ้น 9 ดาวครับ ก็บวกเป็น 11.85% นี่นะครับ 10 ดาวเต็ม 12.88% เลยนะ บวกแม่นยำเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันอีกทีในไกด์การทำ damage นะครับ ในไกด์ต่อไปว่าทำไม status แม่นยำถึงจำเป็นสุดๆ ในช่วง end game นะครับจำเป็นยิ่งกว่า critical อีกสำหรับช่วงต้นเกมนะครับ และนี่คือการ์ดที่บวกแม่นยำและหาได้ง่ายมากๆ เพราะฟาร์มได้หลายที่เลยครับ ทั้งดันหิน skill ดันกุญแจ แล้วก็ดันอุปกรณ์ครับ เรียกว่ายังไงคุณก็ต้องตะบี้ตะบันลงดันเพื่อฟาร์มไอ้ของพวกนี้อยู่แล้ว ดังนั้นการ์ดแย้เขียวหาไม่ยากเลยครับควร10 ดาวกันให้ได้ทุกคนนะ เพราะว่านี่คือการ์ดบวกแม่นยำที่ได้ใช้ทุกคนจริงๆครับ การ์ดใบที่ 2 ก็คืออาคอน อาคอนเนี่ยจะอยู่ EP 5 map 7 นะครับ เป็นการ์ดที่บวก status เจาะบล็อกนั่นเองนะครับ ใบนี้เนี่ยจะใส่ลง PVP เป็นหลักเพื่อเอาไว้anti ทีมถึกที่ค่าบล็อกหนาๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายลงดันแท้ๆเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใบนี้จะใส่เอาไว้แค่ลง PVP นะ เอามาใส่แทนการ์ด damage boss อย่างเช่นหมาขาวอะครับเนาะเพราะว่า damage boss มันไม่มีผลอะไรใน PVP ถูกไหมใบที่ 3 ครับผมผึ้งเคียวหรือว่า Merge นะครับ ตัวนี้บวก crit rate 7%ที่ 10 ดาวนะครับ แล้วฟาร์มหาง่ายมากตามที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ นี่ครับ ใส่ใบเดียว crit บวก 7 เปอร์นะครับ ซึ่งการบวก status จากการ์ดนั้นบวกตรงๆเลยนะฮะอ่ะผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ crit ผม 25%นะครับนะ ผมใส่การ์ดผึ้งเคียวไปนะ นี่ครับ หลังใส่ผึ้งไปตะกี้ crit บวก 7 เปอร์เป็น 32%เลยนั่นเอง เยอะสุดๆเลยนะครับ crit 7 เปอร์ช่วงต้นเกมเนี่ยช่วยได้เยอะมากครับ ถ้าเกิดใครยังคิดว่าอยากชอบตัวละครเลขส้มเลขเหลือง เน้นๆ crit รัวๆผึ้งเขียวไปทำมาได้เลยครับ เพราะว่าจะได้เริ่มฟาร์มได้ตอนพร้อมๆกับแย้เขียวครับ คือประมาณเลเวล 40 นะฮะสองใบเนี้ยเริ่มฟาร์มหาได้ง่ายมากเลยครับ ใบที่ 4 ก็คือต้นไม้ปีศาจครับผม Corrupted ตัวนี้จะอยู่ map EP 8 map ที่ 2 นะครับ เลเวล 70 นั่นเอง เป็นการ์ดบวก damage skill ครับ ดังนั้นใช้ได้กับทุกคลาสยกเว้น Plague Doctor นะครับ ที่ทำ damage dot เพราะว่า damage dot จะไม่ได้ผลเพิ่ม damage skill จากการ์ดใบนี้นั่นเอง ดังนั้นใครที่เล่นหมอกาข้ามใบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ต้องทำทุกคนนะครับ เพราะว่าเห็นผลเลยนะ damage เพิ่มเติมใช้ได้ทุกคอนเทนต์เลยครับ ถึงจะบวกน้อยแค่ไหนก็ตาม และใบสุดท้ายครับผมเลเวล 75 Hauberk หรือหมาขาวครับ บวก damage เมื่อตีบอส 6.5% นะฮะ แน่นอนครับว่าสายตีบอสสายแข่งทำอันดับนะครับ ต้องทำและทำให้ไวด้วย เนื่องจากใบนี้เนี่ยบอสอยู่ในคุกนะครับทำให้การฟาร์มใบนี้เป็นไปอย่างยากลำบาก ดังนั้นสู้ๆนะครับ ใครที่ drop ใบนี้มาเยอะช่วงต้นเกมน่าจะรวยเละเทะเลยเพราะว่าคนไม่ค่อยอยากไปฟาร์มในคุกกัน mana ไม่มีนะฮะ ดังนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนมาฟาร์มเท่าไหร่ ถ้าจะฟาร์มเขาจะเลือกไปฟาร์มใน dungeon level 75 แทน นี่ ก็จะเลือกมาฟาร์มตรงนี้แทนเนี่ยนะครับ นี่ฟาร์มตรงนี้ง่ายกว่า แต่โอกาส drop ก็น้อยกว่านะครับ คุณอาจจะหมดกุญแจเป็นร้อยเลยก็ได้เพื่อให้ถึง 10 ดาว แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปย์กุญแจได้เหลือๆแล้วก็ลองดูนะครับ และนี่คือ 5 การ์ดแนะนำในช่วงต้นเกมนะครับ ที่สามารถฟาร์มให้ 10 ดาวได้และใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล1ถึง80 ส่วนรายละเอียดการ์ดหลังจากนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวขอไปแนะนำอีกทีในพวกไกด์ EP ดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะยาวเกินไป ไกด์การ์ดวันนี้จึงขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่าน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ